พื่อให้เข้าใจถึงความเสี่ยงและผลตอบแทน ทางแดนเขาก็ได้แนะนำแนวคิดของตาราง quadrant ระหว่างเทียบกับความเสี่ยงและผลตอบแทน โดยแบ่งเป็น สี่ ช่องดังนี้ก็คือ ช่องแรก High risk High return เสี่ยงสูง ผลตอบแทนสูง เช่นการลงทุนในบิตคอยน์หรือสินทรัพย์ที่มีความผันผวนสูง ช่องที่ สอง Low risk Low return ความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนต่ำ เช่นการลงทุนในดัชนีหุ้น Index Funds ช่องที่ สาม High risk Low return ความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนต่ำ ซึ่งช่องนี้เป็นกับดักที่ควรหลีกเลี่ยง เพราะอาจสูญเงินทั้งหมด และช่องที่ สี่ Low risk High return ความเสี่ยงต่ำแต่ผลตอบแทนสูง เช่นการซื้อธุรกิจหรืออสังหาริมทรัพย์ ที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้มันได้ โดยแดนได้เน้นว่า เป้าหมายของคุณคือการมุ่งเน้นลงทุนในช่องที่ สี่ ให้ได้มากที่สุด เพราะมีศักยภาพในการให้ผลตอบแทนที่สูง โดยมีความเสี่ยงต่ำ